กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม เป็นอีกมื้อหนึงเนาะครับท่านผู้ชมที่แม่บัวเพิ่นมีความฝันอยากเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง ย้ำเด้อครับว่าเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง ไผมักก็ค่อยไปรับฟังเบิ่งครับเนาะถ้าบ่ชื่นชอบก็บ่ว่ากันครับผม อันนี้เป็นการเว้าความฝันให้ฟังนะครับท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าท่านใดที่ชื่นชอบตัวเลขก็มีให้คือเก่าครับผม ซึ่งตัวเลขของแม่บัวนี่งวดนี้จะบ่ค่อยหนีไกลกันครับ เป็นเลขคล้ายๆกัน ตัวเลขคล้ายๆกัน แต่ว่าจะผิดเพี้ยนกันนิดๆหน่อยๆ ใครอยากฟังเบิ่งว่าแม่บัวฝันแนวใดฝันดีจังใด เฮาก็ต้องไปฟังเบิ่งจากปากแม่บัวเนาะครับผมเนาะ ก็ขอย้ำไว้ก่อนครับว่าแค่เว้าสู่กันฟัง ตัวเลขนี่ก็แล้วแต่ท่านจะพิจารณาพอเที่ยงกะบ่ขอ ล่วงเกินว่า ให้แนะนำให้ท่านไปซื้อแต่ว่าให้แค่เป็นแนวทางเนาะครับผมเนาะไผมักคอยจัดคัดให้เบิ่งพอความสนุกสนานไปครับท่านผู้ชมไปเบิ่งไปชมมาพร้อมกันเลยว่าแม่บัวฝันดีโค้งสุดท้ายนี่ มีเลขชุดใดไหมพี่ให้น้องได้ไปพิจารณาเป็นอีกแนวทางหนึ่ง ลองไปฟังเบิ่งจากปากแม่บัวพร้อมๆกันเลยครับผม กราบสวัสดีครับแม่บัวกราบสวัสดีครับ
ครับสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ที่พอเที่ยงได้เกินบอก คลิปตอนเตือนคลิปไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะที่ได้บอกไปแนะนำเพราะว่า มี FC บางท่านคอมเมนต์มาว่าแม่บัวเป็นคนหลอกลวงอย่างสั่นอย่างสี่เนาะว่าเลขบ่ถือจักเทื่อก็มีแต่มาเว้าสู่ฟังว่าสั่นพอเที่ยงก็เลยได้เกินออกไปครับว่านี่เป็นความฝันอยากเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง ว่าตัวเลขก็มีไผมากก็ค่อยเอาพิจารณาครับผมบ่มากก็บ่ได้บังคับให้คนให้ไปซื้อเนาะครับผมเนาะบ่ได้คนบังคับให้คนซื้อก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาเอาเอง มักค่อยจัดบ่มักไก่เบิ่งเพื่อความสนุกสนาน แม่บัวฝันอีกแม่บัวงวดนี่โค้งสุดท้าย
ฝัน เมื่อคืนนี่ฝันหมาดๆ
<coughs> ฝันว่าจังไดเอาเว้าสู่ท่านผู้ชมมันฟังแน่
ฝันว่าได้ไปกับอัน บ่าวแอมไปทั้งผู้ไปเก็บเห็ดเผาะ
ไปเก็บเห็ดเพาะ
แม่นเห็ดเผาะก็มีแต่ดอกใหญ่เท่ากำปั้นเห็ดเผาะหยังมาดอกใหญ่คักแท้ ขาวจนพูนจนได้เต็มกระตา
ไปหลายคนบ่
ไปมี บ่าวแอมมีแม่บัวกะ พ่อใหญ่หญิง3คน
พ่อหญิง
พ่อหญิง
โอ้คิดจังไดคือฝันจังไดไปฝันเกี่ยวกับพ่อหญิงแท้
จังจะไปฝันเห็นพ่อหญิงแม่น ฝันเกี่ยวเพิ่นฝัน ไปเก็บเห็ดเผาะเนาะนางเก็บไปเก็บมาบัด บ่าวแอมเลยว่าเอาแม่บัวเงินมันไปซื้อข้าวเอาเงินให้แหน่บักใหญ่หนึ่งมีแต่แบ่งพัน
โอ้ยให้เนี่ยบักใหญ่เลยบ่
แม่นให้แหน่บักใหญ่เลย ก็ได้เอามาใส่กระเป๋ากางเกงไว้ บัดเพิ่นเลยเอามาให้อีกแหนบที่สองเพิ่นว่าเอาไว้จะซื้อเดือนหน้าเด้อนี่เพิ่นว่านะ
โอ้ให้สองแหนบเลย
แม่นให้สองแหนบ เอาไว้จะซื้ออีกเดือนหน้าเด้อนี่ว่าซั่น แหนบนี่เอาไว้ให้ซื้อเดือนหน้า
อืม
ก็เลยเอามาใส่ในกระเป๋าคือเก่า ข้างเดียวนั่นล่ะ มีเงินเหรียญบาทเหรียญหยังนำมันนั่งลง ย้านมันเหี่ยก็เลยยัดลงอีก ย้านมันเหี่ยออกจากกระเป๋า
สองปึกใหญ่ๆเลย
สองปึกบักใหญ่เลยพี่ล่ะ
โอ้
แหนบแต่ละแหนบ
มีแต่ใบพัน
แต่แบงค์พัน
ห่วยมันสิตกเป็น 200,000 พุ่นแล้วเนาะ
จักเหลือจักเท่าใดแล้ว มันก็เก็บไปเก็บมาก็เลย พ่อหญิงน่ะไปขับรถบ่าวแอม
โอ้พ่อหญิงไปขับรถบ่าวแอม
แม่นไปขับทางหน้าไปขับ
โอ้รถบ่าวแอมนี่เป็นพ่อหญิงเป็นคนขับ
แม่น
ไปนำกัน3 คน
ไปนำกัน3คน มันขับลงมาฮอดกลางทางมี อันแม่ลูกอ่อน ขอขึ้นขี่รถมานำ
โบกรถขอขึ้นมานำ
แม่น บอกรถบอกหยังกัน
โบกรถ
ขึ้นเต็มรถหนึ่งบัดนี้
เอา
จักมาแต่ไสบัดคนนั่น เต็มรถบ่าวแอม บัดนี้ก็เลยมัน ขี่ขึ้นมาบัดนี้ก็มานั่งทางหน้า พ่อหญิงนั่นล่ะเป็นผู้ขับรถทางหน้าบ่มีผู้นั่งเด้แต่ว่ามันนั่งเบาะนั่ง แคบนั่นมีบ่าวแอม มีอีกผู้ใดดอกผู้หนึ่งก็แม่บัว นั่งอยู่กลางกับแม่ลูกอ่อนนั่งอยู่ ข้างแม่บัว อุ้มลูกน้อย
อืม อืม
บ่าวแอมเนี่ยนั่งอยู่นี่แม่บัวนั่งอยู่กลาง บ่าวแอมเพิ่นก็เอาบ่ามาซบ เอา
เอาหัวมาซบบา
หัวมาซบบ่าไหล่แม่บัวนั่น
อืม
มันเพิ่นก็ดมแก้มแม่บัวบัดเนี่ย
โอ้เพิ่นมามักแม่บัว
แม่นบ่าวแอมน่ะมามักแม่บัว เสื้อก็บ่ใส่บ่าวแอมนั่นใส่แต่กางเกงขายาวเสื้อบ่ได้ใส่
ห่วย เงินก็แม่นบ่าวแอมให้
ปลาโตคนลนอยู่บัดนี้
โอ้แสดงว่าเลขเข้าแล้วครับท่านผู้ชม
บัดนี้การ มันไปติดลมบัดนี้ ติดลม
รถบ่าวแอมไปติดลม
แม่นติดซุกบ่ได้ก็ ถอยลงมาอีกซุกบ่ได้ก็หมุนลงขว้างลงขว้างอยู่ บัดนี้ก็แม่บัวก็เลยฮ้องว่าลงมาทางเทิงนั่นลงมามันเบิดมันจังสิขึ้นว่าซั่น
มาสุกซอยกัน
มาซุกซอยกันลงมาเพิ่นว่า บัดนี้พ่อใหญ่หนึ่งจังมาแต่ไส นั่นล่ะมันสิออกตัวเก่าตัวเก่าเพิ่นว่า จักตัวหยังตัวเก่าแม่บัวก็เลยฮ้องใส่ ตัวใดล่ะตัวเก่าน่ะพ่อใหญ่คือว่าตัวเก่าตัวเก่าแท้ว่าซั่นยืนค้ำแอวอยู่ รถก็บ่มาซุกซอย มันสิออกตัวเก่าเพิ่นว่า
หันยืนบ่ให้หมู่อยู่หันบ่มาอยู่
ยืนเว้าให้หมู่อยู่หั่นแต่
หันบ่มาอยู่รถซอย
บ่ซุกซอยหมู่หั่นนะยืนเว้าอยู่หั่นล่ะ
ว่าเลขมันออกตัวเก่าตัวเก่า
มันสิออกตัวเก่าตัวเก่าแม่บัวก็เลยสอดขึ้นตัวไหนล่ะพ่อใหญ่คือว่าแต่ตัวเก่าตัวเก่าแท้ เอ้ามึงจักสิบ่เพิ่นว่า มึงบ่จักสิบ่เพิ่นว่ามันสิออกตัวเก่าตัวใดล่ะตัวเก่า594นี่เพิ่นว่า
594
594นี่รถโอ้มันตัวเก่าเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นว่าตัวเก่าบ่ตัวนั้น
อันนั้นแหละเพิ่นว่าตัวเก่าแม่บัวก็เลย
แต่ว่าเป็น 594
แม่นแม่บัวตัวเก่าตัวใดล่ะว่าซั่น ตัวเก่ามันก็หลายตัวแล้วตัวเพิ่นว่าเพิ่นเลยว่าก็594เด้มันคือซัวแท้อี <laughs>
เว้าได้รวดเว้ารวดเว้ารวด
อีห่ามึงเพิ่นว่ามึงคือซั่วคักแท้เพิ่นว่า มึงคือบ่รู้จักมึงคือบ่จื่อบ่จำแท้เพิ่นว่าเพิ่นว่าให้แม่บัวน่ะ
เพิ่นว่าให้แม่บัวพร้อม
แม่น ไผสิไปจื่อไปจำน่ะมันเลขมันออกแตะโดนละตัวว่าซั่น
โอ้ผู้เฒ่าเฒ่าแห้งบ่
เฒ่าแฮงเฒ่าจนหัวงอกเบิด
อ๋อ
ผมขาวเบิดหัว
ก็ย้อนเพิ่นว่าให้แม่บัวเนาะเพิ่นก็ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานก็จะเว้าได้ครับผม
แต่บ่รู้จักชื่อเพิ่นดอกบ่รู้จักหน้าบ่รู้จักตา
แสดงว่าเป็นผีผู้เฒ่าเนาะ
ผีผู้เฒ่า หน้าขาวจูนพูนหัวขาวจูนพูน
แสดงว่าเลข
จักมันขาวมาแบบใด
แม่บัวนี่ก็บ่หนีไกลเลยครับครับท่านผู้ชมกับคลิปก่อนเนาะคลิปก่อนนี่
หรือมันสิออกอั่นป้ายทะเบียน บ่าวแอมบ่รถบ่าวแอม
เดี๋ยวพอเที่ยงสิโทรไปขอนำบ่าวแอมให้พี่น้องในเบิ่งนำกันครับผมเลขทะเบียน
เพราะว่ามันหมุนขึ้นหมุนลงแหม
ของบ่าวแอมเนาะ ว่ามันสิใกล้ๆกันมันใกล้กันบ่กับเลขที่แม่บัวว่าผู้เฒ่าผีผู้เฒ่ามาบอก594แต่ว่ามันใกล้กันเลยครับท่านผู้ชมกับคลิปแรกที่แม่บัวบอกที่ว่าแม่บัวไปหาเก็บเห็ด แล้วเพิ่นไปนั่งเศร้าไม่แห้งอยู่ ว่างน้ำสางที่มีคนขากันตายและทิมศพพางศพไว้ในน้ำสางนะครับผมเนาะซึ่งมันจำขึ้นมาตรงมาฝันว่าอย่างไรก็เอาไว้ฟังอย่างนี้ย้อนในฟังอย่างนี้คลิปนั้น
ตกกลางคืนมาบ่
เอาย้ำขึ้นเลย
กลางคืนมาฝันว่าอั่นได้ไป หาบน้ำไปตักน้ำ
ไปตักน้ำ
หาบคู่ไปอั่นตักน้ำ
อยู่น้ำสางหน่วยนั่นละ
อยู่น้ำสางหน่วยนั้น
หน่วยคนตายนั่น
แม่นก็เลยเห็นอั่นเด็กน้อยแม่หญิงกับอั่นเด็กน้อยผู้ชายตกน้ำนะตกน้ำสางอั่นเด็กน้อยแม่หญิงเลยว่ายายยายมาเอาน้องหนูขึ้นแหน่น้องหนูตกสางเพิ่นว่า ตกลงไปบัดแม่บัวก็เอาอั่นคันขอย้อนลงไป มันก็ซาวขึ้นมา เด็กน้อยผู้ชายซาว
นี่หน่อยผู้ชายมันบ่ตก
แม่นซาวขึ้นมาซาวขึ้นมา เพิ่นว่าโอ้ยยายเพิ่นว่า ผมเห็นเลขอยู่อั่นก้นสร้างมันว่า
ทั้งที่สั่งน้ำเต็มหนึ่ง
แม่นสร้างนางเต็นหนึ่ง เลขอีหยังก็เลยว่ามันอีหยังสิไปอยู่ในสร้างเพิ่นว่า ผมเห็นอีหลีเด้เพิ่นว่า493น่ะเพิ่นว่า
493เห็นบ่ครับฟังดีๆ493ซึ่งแม่บัวฝันเมื่อคืนนี่ว่าเป็น594เลขมันอยู่ใกล้ๆกันเลยครับท่านผู้ชม ขึ้นแค่แต้มเดียวถ้าเปรียบกันทั้งสามตัวเนาะ5 5กับแท่น4ก็ขึ้นแต้ม1 9นั่นอยู่คือเก่า แต่ว่าทั้งหลังเป็น9เป็น4แต่ว่าตัวนี้เป็น3 493 594เลขมันบ่ได้หนีไกลกันเลยครับท่านผู้ชมแต่ว่าคันตัดเลนนี่2ตัวมีทั้ง93 94นิ้วนำกัน ทั้งสองคลิป ถึงพอเที่ยงถึงว่าเลขแม่บัวฝัน2งวดก็จริงอยู่ครับ2ครั้งก็จริงอยู่แต่ว่าเลขมันอยู่น้ำกันอยู่ใกล้กันไกลๆเป็นเลขพ่อพันธุ์อยู่น้ำกันนี่แหละครับเป็นเลขตัวเก่า594กับ493เนาะ ซึ่งสร้างหน่วยนั้นกะพอเที่ยงจะย้อนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าหลายปีมากแล้วครับ มันมีการฆาตกรรมกันตายอยู่ในป่านั่นในป่านั่นจะเป็นมีน้ำสางหน่วยหนึ่งหน่วยที่แม่บัวว่านี่แหละครับพอดีมีคนไปฆ่าคุณป้านี่ก็กราบขอโทษขออภัยวิญญาณดวงวิญญาณเนาะเราก็กราบขอโทษขออภัย ญาติพี่น้องเพิ่นที่พระเทืองเอ่ยถึงเนาะ เพิ่น ได้ถือฆาตกรรม ตายเพื่อว่าจะซิ่งทรัพย์นี่แหละครับแล้วก็ปรากฏว่าเอาไปถิ่มเพิ่นอำพรางศพเพิ่นไว้ในนั่นสางหน่วยนั่นที่แม่บัวไปนั่งเศร้าไม่แห้งอยู่นั่นครับผมอันนี้เป็นเรื่องจริง แต่ความฝันที่แม่บัวว่าเด็กหน่อยผู้ชายกับเด็กหน่อยมีหญิงสองเอ่ยน้อง ละน้องชายตกสางแม่บัวเอาไม้ขั้นกอดึงขึ้นเห็นเลข493นี่ก็เป็นความฝันก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาเองเพราะเที่ยงบ่ได้แนะนำว่าให้ไปซื้อ สลากกินแบ่งบ่แนะนำว่าให้ไปซื้อตัวเลขเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าพอเที่ยงกับบ่ขอกล่าวล่วงล้ำเนี่ยแต่ท่านใดจะไปเสี่ยงโชคก็บ่ว่ากันนะครับผม แต่ว่าพอเที่ยงก็ให้แค่เป็นแนวทางบอกง่ายๆนะครับเป็นแนวทางเพื่อว่าท่านใดชื่นชอบตัวเลขแนวทางของสลากกินแบ่งของรัฐบาลเนาะสนับสนุนของรัฐบาล เอาครับผมเดี๋ยวพอเที่ยงจะ พาพี่พาน้องไปเบิ่งตัวเลขเนาะครับผมเนาะของแม่บัวฝันทั้ง2งวด2คลิปเลยครับผมเพราะว่านี่มันก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
ป้ายทะเบียนเบาแอม
แม่นบ่แม่บัว
แม่น
เฮาก็ไปเบิ่งตัวเลขกับแอดมินของเฮาเขียนใส่สมุดให้พี่น้องในแคปหน้าจอเบิ่งก่อนหวยจอกเนาะครับผมก่อนจะไปก็ขอบคุณแม่บัวครับผม
ขอบคุณค่ะ
ที่ให้ความฝันดีๆตัวเลขเด็ดให้ท่านผู้ชมแฟนช่องได้เสี่ยงโชคกันผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เพราะว่าก็มีหลายท่านอยู่ด้วยครับท่านผู้ชมยังบอกว่าไปติดตามความฝันของสุดท้ายแม่บัวเนี่ยเดี๋ยวสิแปลให้เบิ่งเพิ่นว่า
นี่ครับท่านผู้ชมตัวเลขของแม่บัวที่เพิ่นฝันทั้งสอง ครั้งสองคราวสองคลิปเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ว่าจะเป็นคลิปที่ว่า ผีเด็กน้อยตกสางแม่บัวซอยขึ้นมาก็ปรากฏว่าเพิ่นบอกเลขเนาะครับท่านผู้ชมแต่เมื่อคืนหมาดๆเป็นโค้งสุดท้ายครับที่แม่บัวบอกว่าได้นั่งรถบ่าวแอม ไปเก็บเห็ดเพาะหน่วยบักใหญ่ซ้ำกำปั้นว่าสั่นไปนำกัน 3-4 คนเนาะครับท่านผู้ชมแต่ว่าขากลับมามีผีแม่ลูกอ่อนโบกรถขึ้นขอมานำรถก็มาติดลมพอดีครับผมท่านผู้ชมก็เลยอยู่ซอยกันเนาะหมุนลงขวงลงขวงอยู่ว่าสั่นแต่ว่ามีผู้เฒ่าผู้หนึ่งหัวงอกๆเฒ่าๆครับเพิ่นมานั่งมายืนหัวอยู่ แทนที่จะมาอยู่รถซอยบ่แม่นนะครับมายืนหัวมีน้ำซ้ำก็ว่าเลขมันจะไปยากหยังมึงก็ซื้อเอาไปหยังเลขตัวเก่าเลขตัวเก่าว่าซั่นแต่ว่าเลขตัวเก่าเพิ่นบ่ได้ว่าตัว83คือเก่าเด้ครับท่านผู้ชมเพิ่นบอกว่าเป็น594แต่ว่าเป็นเลขตัวเก่า เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ลองพิจารณาเบิ่งซึ่งรถที่แม่บัวขี่ไปเก็บเห็ดก็เป็นรถบ่าวแอมเป็นทะเบียน ตรงกันเป๊ะเลยครับเพียงแต่ว่าตัวเลขสลับกันอยู่ ของบ่าวแอมจะเป็น2945ของ ผีผู้เฒ่าบอกแม่บัวก็คือ594 เห็นบ่ครับ 945 594 เป็นเลขตัวเดียวกัน ซึ่งตัวที่ 2 493 เนี่ยก็คือจังพอเที่ยงเกินไปละครับว่าผีเด็กน้อยสองเอ้ยน้องน้องชายตกสางเอิ้นให้แม่บัวเอื้อยได้เอิ้นให้แม่บัวไปซอยน้องเอาไปคัดกอดึงขึ้นมาเพิ่นก็ว่าโอ้ยยายผมเห็นตัวเลขอยู่ก้นน้ำสางว่าซั่นน้ำบักหลายหนึ่งเด้ อยู่ก้นบ่อเลขตัวบักใหญ่ว่าซั่น493ก็เป็นเลขที่คล้ายๆกัน คือพอเที่ยงว่าเลยครับท่านผู้ชมเลขจะบ่หนีไกลกัน แต่ว่า061นี่มาจากไส061นี่ก็มาจากเลขธูปของแม่ย่าที่เป็นไหที่ใส่ พระสมเด็จมาที่พอเที่ยงได้มาจากครูบาอาจารย์เอามาบูชาแม่บัวเพิ่นจะจุดธูปทุกวันพระเนาะครับผมขออย่างงวดที่ผ่านมาก็ได้เป็น938 938ถึงมันออก83งวดนี้แม่บัวได้จุดอีกได้เป็น061ก็ลองมาพิจารณาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมพอเที่ยงให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับ ให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมก่อนจะตัดสินใจลงหยังก็ได้เนาะครับผมเนาะก่อนจะตัดสินใจหยังไปก็ได้เนาะครับผมเนาะเพราะว่าลงทุนมันก็มีความเสี่ยง กับบางท่านที่แต่ว่าเลขแม่บัวบ่เข้าจักเทื่อแต่ว่ามีแต่ว่าเว้ามาบ่มาหลอกมาลวง ท่านบ่มักเบิ่งแล้วก็บ่ต้องเอาไปลงทุนเนาะครับผมเนาะหรือว่าท่านว่าโอ้คลิปมันบ่ดีมีแต่มาตั๋วหมู่ก็บ่ต้องเบิ่งก็บ่เป็นหยังครับท่านผู้ชมก็ผ่านไปเลยเนาะแต่ว่าพอเที่ยงก็ยังขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ดา channel หรือว่าไอสตาร์ channel คลิปนี้พอเที่ยงจะขอตัวลาไปก่อนก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีกับตัวเลขของแม่บัวเนาะครับผมเนาะบ่ว่าจะเป็น594หรือว่า493หรือว่า061พอเที่ยงก็มั่นใจว่าต้องมีจักชุดละครับที่ถูกอกถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องให้ทุกท่าน โชคดีถูกหวยรวยเบอร์ได้จับเงินแสนเงินล้านกันสุขทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ